สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาอ่านเฮ็ดไอ้อิหยังกันล่ะ อืม บักนาว บักนาวพี่น้อง บักนาว นาวเด้อ บักนาวเอาเอาเนาะพี่น้องเนาะ บักนาวมันมีแต่อัน มีแต่แก่นมันน่ะนะพี่น้องก็สิเอาไอ้ เอาหมักเฮ็ดน้ำหมักไว้ล้างห้องน้ำล้างหยังสินะพี่น้องล้างมือล้างอีหยังเฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ หมักไว้สัก สามสี่เดือนหรือปีหนึ่งก็แล้วแต่แล้วแต่ อันเพราะว่าบักนาวมันหลายเนาะพี่น้องซับไปแล้วละครึ่งหนึ่งแล้ว อันนี้มันครึ่ง อันถังหนึ่งหมดไปแล้วถังหนึ่ง นี่ถังสอง ก็สิได้อยู่ดอกพี่น้องถังนี่ถังใหญ่ ยังว่า สิได้อยู่ถังใหญ่ อันนี้เขาจะมาพาขึ้น อันจังเข่าดีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอัน ไม่ให้พี่น้อง มันบ่มีอันนั้นเลยบ่มี อยู่ แต่ว่าในเต็มในหลายเต็มอยู่เสียดายเสียดาย ปลูกมากก็เป็นสิบปีแล้วเนาะ กะ เพิ่น มีแต่เม็ดซะ โหลด ข่อยก็เลยสิมา เฮ็ดให้เบิ่ง การใน เฮา บักนาวบ่เอาถิ่มนะนะพี่น้อง ยืนเฮ็ดเอาเนาะ มันจังไหวนะมันสาเว้ย เอายืนเอา ยืนเอาสิเร็วกว่า นั่งนี่มันเป็นผู้ดีโพดพี่น้อง แต่ยืนเป็นผู้น้อยๆนึงกับฝ่าวมันก็ได้ เนาะ มันก็ เฮ็ดแล้วนี่จังสิเอา ตาลลงพี่น้อง แต่ว่าสูตรข่อยนี่ข่อยสิบ่ นะ สิบ่ใส่น้ำนะพี่น้อง น้ำเพิ่นออกเอามาเอาเองเพิ่น เทิงปาดเทิงอยากว่ะ เทิงปาด <laughs> เทิงเทิงปาดเทิงอยากว่าซั่นอะ เอาถิ่มน้ำน้ำบักนาวมันหลาย สมไปลุยเลย ผู้ข่อยปาดข่อยก็ไปน้ำเพลินได้พี่น้อง สมปาก น้ำลายไหลนะ พ่วมเป็นพ่วมเอามาเต็มไปหมด อู้เสียดายค่ะ แม่นสั่น ให้พี่น้องได้แจกพี่แจกน้องอีกซ้ำมัน บ่ได้แจกซ้ำมีแต่มีแต่ใน ไม่บ่ได้แจก มาหมัก ทำ ชีวภาพตัว นี่ เลยพี่น้อง บ่ต้องต้องห่วง แม่ใหญ่สาว เคยถิ่มของเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะหน่วยบักใหญ่ก็มีแต่ใน น้องใน ต้อง ซื้อปุ๋ยมาใส่ติมันจังสิเป็น บ่มีในเนาะพี่น้องเนาะ ก็ นี่ล่ะ บ่ ของ อีหยังล่ะ บ่อยากกินของที่เพิ่น บ่แม่นอันธรรมชาตินะพี่น้อง เคมีหยังนะเฮาก็บ่อยากเนาะ ก็บ่อยากกินวะ ต้องมาทำแนว ข่อยบ่ได้ต้องเด้อพี่น้องเด้อข่อยเบิ่งแต่อันแนว จังไว้ ต้องมาเบิ่งหน้า เบิ่งการทำงานดีกว่า เอาการทำงานว่า โอ้ เจ้าของเฮ็ด บ่โซ่ดอก ไปนี่เจ้าของกะ อันนี้ ได้ถังหนึ่งพี่น้อง ตาล รุดลงไปนี่เดี๋ยวมันก็ออกน้ำมา น้ำตาลก็สิมาเคลือบกับไอ้ อันนี้ แล้วล่ะพี่น้อง หน่วย จิ้มมึง ขมหลายกว่าสมพี่น้อง ขมขม ขมหลายขมหลาย อืมแล้วแล้ว เรียบร้อย เอ้ ร้อยพี่น้องเรียบร้อย ปิดที่บัดนี้ สิมาปิดคลิปกันเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางน้ำแน่สาวอุบลอยู่ต่างแดนอยู่ออสเตรเลียพี่น้อง อันผ้ามาปาดบักนาวเนาะมื้อนี้เนาะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ ที่เป็นกำลังใจข่อยนำเด้อสาวอุบลอยู่ต่างแดนอยู่ออสเตรเลียเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คือกันเฮ็ด อยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็คือกันแล้วก็บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย see you bye.